อา
อ่ะ
เป็นไงบ้างคะเรื่องของธุรกิจน้องขวัญ
อันนี้ ก็มีความสุขค่ะ
อืม
ก็ เพิ่งรู้ตัวว่าทำ UC มาได้ย่างเข้าปีที่ 7 แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาขวัญไม่เคยทำการตลาดเลย
อ่า
มีแต่แบบลงในช่องทางส่วนตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็เป็นช่วงจังหวะ ประจวบที่มันพอเหมาะได้แล้วขวัญก็เลยเริ่มไปออกรายการที่แฉของพี่มดดำครั้งแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเพราะว่า คือการที่แบรนด์เราสร้างแบรนด์มาแล้วอยู่ได้จนถึงระยะเวลา 7 ปีโดยที่ อยู่ได้ทุกวันจริงๆอะค่ะจากลูกค้าพี่ๆที่เขาใช้ซ้ำอะหนูก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ ของเราต้องดีจริงอะเขาถึงใช้ของของเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ขวัญหายเหนื่อยเพราะว่าอย่างบริษัทอันเนี้ยมันเป็นของขวัญเองคนเดียวเราไม่ได้มี partner เราไม่ได้มี backup เราไม่ได้มีนายทุนอยู่ข้างหลังทุกอย่างมันคือขวัญกับน้องๆใน UC ซึ่งแบบเราคือใหม่อะค่ะแต่ว่าเราทุกคนก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำมันไปทุกวันให้มันดีที่สุดไม่ว่าจะในเรื่องของซึ่งเราเน้นจริงๆเลยก็คือในเรื่องของตัวคุณภาพ product อะค่ะเรื่องการตลาดเราไม่ได้เอาเงินไปจมตรงนั้นเพิ่งเอาเงินไปทำอันเนี้ยครั้งแรกในรอบ7ปี
อ่า
อืมทำไมถึงกล้าที่จะเอาเงินไปทำการตลาดทั้งๆที่แบบตัวเราเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆที่แบบขายได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
คือมีหลายแบรนด์น่ะค่ะติดต่อให้ขวัญน่ะไปพูดโพรโมตแบรนด์ของคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกขวัญก็ทำไม่ได้ติดอะไรเพราะเราคิดว่าของของเราขายได้อยู่แล้วแล้วก็มาเป็นคำพูดคุณแม่คำพูดคุณแม่บอกว่าทำไมเราไปทำให้คนอื่นทำไมเราไม่ทำให้ตัวเราบ้าง
อืม อ่า
อ๋อ
หนูก็เลยแบบ <chuckles> 7 ปีไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลย
เออ
หนูก็เลยแบบเพิ่งเป็นก้าวแรกที่เราทำการตลาดจริงจังแบบไปออกรายการ
อ่า
ปรากฏว่าพอควักเงินจ่ายค่าการตลาด
อะไรอย่างเงี้ย
feedback กลับมาเกินคาดไหมคะ
เป็นไงคุ้มไหมเกิน
อืม
ฟูมกราบเลย
อ่า
อา <chuckles> รู้งี้ทำตั้งนานใช่ไหม
ใช่คือเงินจำนวนเยอะขวัญก็ไม่กล้าที่จะเอาเงินไปลงตรงนั้นเพราะว่าอย่าง packaging อย่างของอย่างเรื่องต่างๆหรือว่าโลจิสติกส์อะค่ะมันคือเงินหมดหนูก็ไม่อยากเอาเงินไปจมอย่างเงี้ยแต่พอตอนเนี้ยพอเราทำทุกอย่าง set up เสถียรได้แล้วเราก็เหมือนมาทำเพื่อตัวเราเองบ้างทำเพื่อตัวแทนที่อยู่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้กล้าที่จะควักมากกว่าเดิมแล้วเพราะว่ายิ่งควักยิ่งได้อะไรอย่างงี้ถูกไหมคะ
อืม ใช่ก็ตอนนี้รายการติดต่อมาได้นะหนูพร้อม
อ่า
อ่า
ไปพร้อมออก
รู้งี้ทำนาน
คือพร้อมจ่ายนะ
พร้อมออกเดินทางใช่
แล้วใช่ไหม รู้งี้ทำรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วหรือเปล่าหรือยังไง <laughs>
ว่าหนูว่ามันที่ผ่านมามันยังไม่ถึงเวลาค่ะใช่แต่ว่าพอตอนเราไปเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้าเกิดหนูลงลุยการตลาดอย่างเดียวเลยแล้วหลังบ้านหนูไม่แข็ง
อ่า อืม
มันก็หนูก็ไม่ไหวแต่ว่าคือตอนเนี้ย เราก็ค่อยๆก้าวไปทีละ step ของมันเป็นของของเราเองเราไม่ต้องรีบอยู่แล้วแค่เราไม่ล้มก็พอค่ะ
มันเป็นจังหวะที่ลงตัวพอดีด้วย
ใช่ เป็นจังหวะที่ลงตัวพอดี แล้วก็ใช้เวลา set up ตรงนั้นน่ะไม่ถึง1อาทิตย์ แต่ว่าโชคดีที่ได้พี่ๆหลายๆท่านอะไรเงี้ยพี่ต้นแฟนพี่ใหม่ก็สอนว่าแบบเขียนสกริปต์เองด้วยนะเขียนสกริปต์เองด้วยแต่พอไปถึงในรายการเสร็จพี่ๆในนั้นก็เปลี่ยนอีก
อืม
เพราะว่ามันแบบ มันแบบเหมือนพี่เขาไปจับจุดอะไรอย่างเงี้ยได้เฮ้ยลิปขวัญดีตรงนั้นเนี่ยเอาพูดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ในรายการส่วนใหญ่จะพูดเรื่องของข่าวที่มันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ด้วย
ใช่แต่
วันนั้นก็เลยได้เหมือนได้จังหวะปลดล็อกอะไรเลย
ค่ะ คือไม่ได้จังหวะปลดล็อกหรอก คือมันก็เป็นเรื่องของกระแสอะค่ะ
อืม
แล้วก็เราเป็นนักแสดงมันก็หนีไม่ได้เนาะ แต่ว่าขวัญก็ทำหน้าที่ของขวัญก็คือ
อืม
ตอบในมุมมองของเราที่ ก็เหมือนเดิมว่าเราไม่ได้ไปตอบทำร้ายใคร เพียงแต่ว่าบางอย่างมันถึงเวลาความจริงมันก็
อืม
ปรากฏ
เกิดขึ้น
แต่มันก็เหมือนทำให้เราแบบว่าหลุดมาจากสิ่งที่อาจจะเป็นปมค้างในใจมาตลอดเกือบ16ปีไหมคะที่คนอาจจะมองขวัญมาด้วยจากเหตุการณ์นั้นเลยแล้วเป็นภาพจำมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเกิดว่าคนอื่นมองขวัญนะขวัญเชื่อว่าเป็นคนไกลตัวไม่ใช่คนใกล้ตัว เพราะว่าคนใกล้ตัวก็จะรู้ว่าหนูเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีผลกระทบกับตัวขวัญก็คือคนใกล้ตัวไม่มีอยู่แล้วนอกจากว่าคนข้างนอก
อืม
แล้วตั้งแต่สมัยก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นขวัญก็ไม่ได้มีภูมิต้านทานอะเนาะมีแค่คุณพ่อกับคุณแม่
อืม อืม
พอเราเจอเรื่องอะไรมาเราก็จะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้ว
อืม
เพราะคือเราอยู่ในบ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เราคือแบบ เราคือไข่ในหินน่ะ
อา
แต่พอเราออกไปข้างนอกเราต้องเจอ โดนอะไรอย่างงี้บ้างเราก็รับไม่ไหวแต่ว่า
อา
ก็ที่ขวัญบอกว่าขวัญต้องขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่ที่สอนให้เราแบบยืนหยัดแล้วก็ ต้องทำในหน้าที่ตัวเองจนให้แล้วเสร็จถ้าไม่อย่างนั้นก็คือ ทีมงานคนอื่นเขาก็จะเดือดร้อน
แต่มันมีประโยคที่ขวัญบอกว่าหลังจากนี้เวลาพูดอะไรให้เชื่อขวัญด้วยอย่างเงี้ย
มันเหมือนมันอัดอั้นหรือว่ายังไง
คือขวัญโตมาแบบเนี้ยขวัญก็จะมีกรอบ ในการทำงานหรือคำพูดหรือการกระทำของขวัญซึ่งถ้าเกิดว่าคนอื่นจะมาหวังว่าให้ขวัญแบบพูดไปเลยฟาดไปเลยอะคือ กระแสสังคมอะใช่ณปัจจุบันแต่ว่าขวัญไม่ได้โตมาแบบนี้ขวัญไม่ได้โตมาจากการที่โดนสอนมาแบบนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าเรื่องราวข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คำว่าอุษามณีมันคือใครก็พูดได้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าขวัญก็อยากให้ อายุในการทำงานในอาชีพขวัญน่ะ
อืม
แบบ การันตีกับ มันน่าจะการันตีอะไรได้บ้างให้คนอื่นรู้หรือคิดหรือเชื่อว่า
อืม
ขวัญมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นในเรื่องข่าวอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเหรอ
อืมอย่างพอได้
ตกใจไหมคะกับคลิปที่มันออกมาที่แบบชาวเน็ตไปขุดมา
ที่คนไปขุดคลิปเก่าๆ
เพราะมันก็ตั้ง 16 ปีแล้ว
เพราะมันก็ 16 ปีแล้วตกใจไหมคะพี่ขวัญ
คือมันเป็นหนึ่งในนั้นเฉยๆค่ะเราก็ไม่ได้ตกใจเพียงแต่ว่า ก็สงสารน่ะ
หมายถึงสงสาร
สงสารเรื่องราวในนั้นน่ะค่ะทุกอย่างเพราะว่า
อืม
คือ บุคคลในนั้นมันก็มีหลายคนที่มันเกี่ยวข้องด้วยแล้วขวัญว่ามันก็ไม่ควรที่มันจะขุดขึ้นมาใหม่เพราะว่าบางอย่างมันก็ <chuckles> มันคนไม่ดีเขาอาจจะปรับปรุงมาเป็นคนดีแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบบุคคลแค่2คน
อืม อืมพอหลังจากที่เราได้พูดในรายการวันนั้นมันมี feedback หลังไมค์มาถึงขวัญเยอะเลยไหมคะ
คนมาขอโทษอย่างเงี้ยมีไหมคะแบบคน
เออ
ใช่
ที่อยู่ใน
มีค่ะก็ หนูก็พูดเล่นไปว่าหนูไม่รับคำขอโทษแต่ว่าซื้ออุดหนุนแบรนด์หนู
อา
ซื้อลิปสติกหนูรักหนูซื้อลิปสติก
อา
ก็คือหนูว่าขอบคุณทุกคนที่ขอโทษขวัญนะเพราะว่าอย่างแบบ
อืม
อย่างคำครหาหลายๆอย่างที่หนูไม่ได้สร้างขึ้นอย่างเงี้ยแบบ ทิงเจอร์เบอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่อะมันคือขวัญจำแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแผลในใจขวัญเพราะว่าในสิ่งนั้นน่ะขวัญไม่ได้ทำ
อืม อืม
มันเป็นสิ่งที่คนอื่นสร้างขึ้น
อืม
แต่ว่าก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันประจักษ์แล้วก็ให้ทุกคนเชื่อว่า อุษามณีไม่เคยทำร้ายใคร
อืมอย่างหลายคนก็เห็นอกเห็นใจเราว่าโอ้ต้องใช้เวลาถึง16ปีเลยเหรอกว่าที่จะแบบ
อืม
พิสูจน์เรื่องบางเรื่องถึงแม้ว่าจะเป็นแบบส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เห็นใจเราสงสารเราด้วยอะไรอย่างงี้
ก็ <chuckles> ใช่หนูก็สงสารตัวเอง <chuckles> มันก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะพี่เพราะว่า
อืม
ก็พ่อขวัญสอนแบบนี้อะคุณแม่ขวัญสอนแบบนี้อะบางอย่างเราอยากจะทำแต่มันก็ทำไม่ได้
ไม่ทำ
อืม
อืมแล้วตอนนี้ยังมีอะไรรู้สึกติดค้างหรือรู้สึกว่า อยากจะพูดอะไรอีกไหมคะหรือว่าอะปล่อยผ่านไปแล้วผ่านไปเลยให้เหตุการณ์อะไรต่างๆมันพิสูจน์ไปเองเอออะไรอย่าง
เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกก็
<chuckles>
ก็ เข้าใจขวัญมากขึ้น
อืม
รักขวัญมากขึ้นแล้วก็ปกป้องขวัญอย่าทำร้ายขวัญเหมือนเมื่อก่อนก็พอ
อืม
แต่ว่าหลังเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันมีคนออกมาปกป้องเราเยอะเหมือนกัน
ใช่มันหนูซาบซึ้งอะเพราะว่าแบบ
อืม
โอ้โฮเด็กอายุ15-16เนาะเจอคำบางอย่างที่เราไม่ได้สร้างอะ
ตอนนั้นใช่ไหม
อา
มันก็ไม่ไหวแล้ว
แล้วเราก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรชัดเจนแต่ว่าวันเนี้ยมันเหมือนมีคนมาตอบแทนเราแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ในเรื่องตรงนั้น
ใช่แต่สุดท้ายท้ายสุดเลยคือหนูต้องขอบคุณป้าแดงอะขอบคุณแบบผู้ใหญ่ที่ช่องทุกทุกคนตอนนั้นที่แบบแล้วขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนด้วยที่นำคลิปแล้วส่งให้ผู้ใหญ่ให้เขาทราบชัดเจนว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น
อืม
มันเลยที่ทำให้หนูยังมีงานอยู่อะคือขวัญไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวหรือว่า หรือทำอะไรไม่ดีอะขวัญไม่เคยทำร้ายใคร
อืม
ณตอนนี้สบายใจขึ้นไหมคะ
หนูขอบคุณคุณพ่อนะกับคุณแม่มากที่แบบ สอนขวัญน่ะใช่เพราะว่า ถ้าเอาลำพังตัวหนูเองอะหนูก็คงแบบไม่ได้ดี ไม่ได้ดีแบบเหมือนที่ทุกคนบอกหรอก
อา
แต่ที่ถามว่าหนูอดทนได้เพราะใครทำได้เพราะใคร
อืม
พ่อกับแม่ค่ะ
อื
ขวัญอยากจะบอกอะไรกับ
แล้วก็รักโรงเรียนด้วย
อา
รักโรงเรียน
เพราะว่าโรงเรียนสอนหนูมาดี
เราเนี่ย อา
เอออยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอดบ้างคะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่อยู่กับขวัญมาตั้งแต่แบบยุคสมัยบ้านขวัญเลยสมัยนู้นเนาะเพราะว่า คือกระแสสังคมมันโหดร้ายสำหรับขวัญมากอะแต่คือหนูก็เลือกที่จะยืนอยู่ในพื้นที่เล็กๆที่เขาปกป้องขวัญรักขวัญ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่อง ทุกท่านเลยถ้าไม่อย่างนั้นหนูคงไม่ได้อยู่วงการมาได้30ปีอะค่ะ
อา
แล้วท้ายที่สุดเลยก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรในชีวิตอะค่ะคนเดียวที่หวังดีกับเราที่สุดเลยคือคุณพ่อคุณแม่
อืม
ไม่ว่าเขาจะแนะนำอะไรเราอยากทำหรือไม่อยากทำอะเชื่อไปเถอะเพราะสุดท้าย16ปีมันก็คือเป็นเกราะป้องกันเรา
อืมอะมาเรื่องราวดีๆคุณจะเป็นด็อกเตอร์แล้วเอ๊ยหรือเป็นแล้ว
เดี๋ยวเชิญนะ
เออ
เออ
เชิญพี่ทุกคนไปวันที่18 ค่ะ
อายังไง หลายคนก็มีคนที่รู้แต่หลายคนก็ไม่รู้ว่าเราไปซุ่มเรียนอะไรยังไงอะไรอย่างงี้เออ
ที่หายหน้าหายตาไป
หนูยัง
หายหน้าหายตาไปเพื่อเรียนนี้เลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
คือมันเป็นช่วงจังเป็นช่วงโควิดค่ะแล้วก็หนูได้ไปเรียนแบบเรียนเรื่องต่างๆที่เราไม่รู้ในเรื่องคอร์สต่างๆด้วยแล้วก็ปริญญาเอกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจว่าอยากจะทำให้จบ
อืม อืม อา
อย่างเงี้ยก็ถามคุณแม่คุณแม่ก็แบบก็พูดมาว่า คุณแม่ยังไงก็ได้แต่ถ้าถามคุณพ่อพ่อก็คงอยากให้เรียนจนให้สูงสุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้ขวัญเรียนเป็นทางด้านไหนสาขาไหนที่ถูกต้องที่เอ่ยชื่อ
เออเรียนรัฐศาสนศาสตร์ค่ะใช่เกี่ยวกับการเมืองการปกครองการบริหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันครอบคลุมทุกอย่างเพราะว่าอย่างตอนตรีขวัญเรียนนิเทศใช่ไหมคะแล้วก็ตอนปริญญาโทหนูเรียนบริหาร MBA แล้วถ้าเกิดว่าพอขวัญเรียนตรีขวัญเรียนปริญญาเอกเราก็อยากเรียนต่อยอดในเรื่องอื่นที่เราไม่รู้แล้วก็บวกกับอายุเรามันก็สามารถทำอะไรที่เพื่อสังคมได้บ้าง
อา อา อืม
ขวัญก็คิดว่าอะเราทำเป็นฐานเอาไว้ก่อน
อืม อืม
เผื่อพอถึงเวลาถ้าเราเอามาใช้หรือมาหยิบจับอะไรความรู้มันคืออยู่กับเราไปจนตายอะค่ะ
อืม
มันไม่มีทางหายไปไหน
อืมใช่
จะมีโอกาสต่อยอดไปทาง
แต่ว่าเชิญพี่ทุกคนนะ
ทิศทางการเมืองบ้างไหมคะน้องขวัญ
อา
คือขวัญไม่ได้คิดว่าจะไปในเรื่องการเมืองหรือไปไหนแค่คิดตัวเราอะว่าเราจะต่อยอดหรือทำประโยชน์ทำยังไงให้กับ ไม่ต้องประเทศก็ได้เอากลุ่มคนที่อยู่ใกล้ๆเราก่อน
อา
หรือว่าเป็นคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางอย่างมันไม่ใช่ขึ้น ทำประโยชน์มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องขึ้นสภาอย่างเดียวเราอยู่ทุกที่เราจะทำแบบไหนก็ได้เพียงแต่ว่าคุณมีความรู้พอที่จะช่วยคนอื่นแล้วหรือยัง
อืม อืมเดี๋ยวอีกหน่อยต้องเป็นด็อกเตอร์อุษามณีอย่างเงี้ยมันจะเขินๆไหม <laughs> มันจะมีความเขินไหมอีกหน่อยมันก็ต้องมีคำนำหน้าอีก
เรียกน้องขวัญเหมือนเดิมมาแหละ
ดรขวัญ
แบบหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขินอะค่ะเพราะว่าหนูรู้ว่าไม่มีใครเรียกหนูหรอก
<laughs>
หรือเวลาเรียกขวัญก็เรียกน้องขวัญเหมือนเดิม ด็อกเตอร์ก็แค่เป็นคำแบบอยู่ในบัตรแค่นั้นเอง
อา อะฮะ
แล้วเราจะเป็นโอกาสไปเป็นอาจารย์อะไรด้วยไหมคะถ้าเป็นด็อกเตอร์แล้วอะไรเงี้ย
อาจารย์เหรอคะคงยังอะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นอาจารย์มันคือจะต้องมี routine ที่มันแน่นอนอย่างขวัญก็เดี๋ยวกำลังจะไปหาหลานแล้ว ใช่แล้วก็ไหนจะทำธุรกิจอีกแล้วก็เดี๋ยวเล่นละครอีกเราไม่มีเวลา manage ขนาดนี้ไม่มีเวลาทำสวยของตัวเองเลยนะ
อา
ไม่มีเวลาจะสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เอ
เออ
อะเรียกว่าสวยรวยเก่งตอนนี้ขาดแค่คู่
อ
ค่ะ
อยากมีคู่อยู่เหมือนกันของเรา
อยากมีทุกวันลืมตามาอยากมีเลย
เออ อาแต่เห็น
ใครไลน์หานะอย่างเงี้ย
แต่เห็นล่าสุดมีหมอดูหลายๆคนดูว่าขวัญเองจะมีดวงได้อีก2ปีจะมีดวงได้เป็นคนต่างชาติสามีเป็นฝรั่ง
ด้วยความที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ระหว่างประเทศด้วยใดๆอะไรอย่างเงี้ยแหละหมอดูทักอะไรอย่างเงี้ย
เอาเถอะค่ะใครก็ได้เอาหล่อพอ
อ้าว
เออ
ต้องรอนะ
เออ
ตอนนี้เงื่อนไขคือเดียวคือเอาหล่อเลย
เอาหล่อพอใครก็ได้ หล่อหล่อดูหน้าดูตาแล้วแบบเจริญหูเจริญตา
เออจริงๆเราเชื่อไหมแบบเวลาเขาทักมาแล้วเจาะจงด้วยนะว่าเป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับขวัญเองอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> <chuckles> คือหนูก็ไม่ได้อยากจะเชื่อนะแต่ว่าแบบอย่างพี่แก้วอย่างเงี้ยพี่แก้วไม่ชอบแบบสายฝอเลยไม่ชอบเลย
อาเป็นไง
ก็ยังได้
แล้วก็ อืม lover มากตอนเนี้ย พี่แก้วคือ lover รักคุณสามีที่สุดชมทุกวันเป็นแบบ
อา อะฮะ
happy family ของพี่เขา
เอออ้าว
คือเราจะฉวยโอกาสตอนไปเยี่ยมหลานนี่แหละ
หนูอาจจะไปอยู่กับพี่สตีฟแล้วก็อยู่กับเพื่อนพี่เขาสักคนหนึ่งอ่ะ
อ
เออ
เขาไม่จีบเราเราต้องจีบเขาแล้วแหละ <chuckles>
า อ้าวแล้วจริงๆพี่แก้วเองมีช่วยสกรีนหาไหมในเมื่อเขาก็อาจจะไปอยู่ในตรงนั้นเขาจะมีโอกาสได้เห็นอะไรมากกว่าเราได้เจอค่ะใน
เออ
อ๋อพี่แก้วมีแบบว่าปักโกเลย Tinder <laughs>
อ้าว
อ๋อมีจุดมุ่งหมาย
พี่แก้วแนะนำบอกว่าปักโกเลยเลือกได้ทุกที่
อา อะฮะ
แล้วเราลองทำไหมคะ
ไม่มีเวลาทำยังไม่มีเวลาไลน์ยังไม่มีคือขวัญจะบอกนะคะใครติดต่อขวัญไม่ต้องไลน์มานะโทรค่ะโทรไลน์หนูตอนนี้คือแบบ999บวกแล้วอะ
เออ
อืม
คือไม่ได้กดอ่านเลย
ปัก pin จนไม่รู้จะปัก pin ใครก่อนหลังละโทรนะคะเราใช้โทรศัพท์เราโทรได้ค่ะ <chuckles>
เรียกว่าเรื่องคู่
โอเคนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะขวัญถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูป